เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน
ห้องพักสวยมาก
สวยอ่ะ
เขาก็
มีความลับอะไรไหมเนี่ย มันใกล้สถานีรถไฟด้วยเนาะ
ใช่ข้างๆก็มี Co-op กินก็ได้เดินทางก็ได้ที่เนี่ยค่อนข้างมีแบบความปลอดภัย
เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน นี่ก็ใช้คีย์การ์ดใช่ไหม
เราก็จะใช้คีย์การ์ดแตะตรงนี้นะคะ แล้วก็ประตูมันก็จะเปิดอัตโนมัติ
อ่า โอ้ยสวยจริง
ก็จะเป็นห้องแบบว่าเล่นอะไรก็ได้นั่งทำงานก็ได้ค่ะ
อ๋อ
มีโต๊ะสนุกมีอะไรตรงนี้
อ่า
ก็คือดี
อืม
ที่นี่จะมีชั้นลบหนึ่งนะคะเอาไว้ทิ้งขยะแล้วก็
อ๋อ
เอาไว้ซักผ้า
คือดีอ่ะ ดูดีจริง
มัน มันสะดวกสบายที่ว่ามันอยู่ในเมืองมันแบบมันเขาเรียกอะไรมันใกล้
อืม มันใกล้สถานีรถไฟด้วยเนาะอ่า
ใช่ค่ะมันติด train station เลยแล้วเวลาแบบเราลงรถบัสอะไรเงี้ยมันก็คือเดินมาได้เลย
อ่า อ๋อข้างหน้าตึกก็เป็นสไอ้ bus stop พอดีอืม
ใช่แล้วก็ข้างๆก็มี Co-op
อืม
ใช่มันก็เลยสบายกินก็ได้เดินทางก็ได้ไปเรียนก็ได้อะไรอย่างงี้
อืม อืมสะดวกจริง ตรงข้ามเมื่อกี้ก็มีแบบร้านกาแฟมีคาเฟ่
ใช่ ใช่ค่ะมีคอสตาอร่อยมาก
อืม อืมอืม อ่า
ห้องอาจจะรกนิดนึง
เอ้ยไม่หรอกสวยอ่ะ
เขาก็จะมีชั้นตรงนี้ไว้ให้ อาจจะแบบว่าเก็บหนังสือเก็บอะไรก็ได้แล้วแต่คนเลยแต่นี่คือเก็บเสื้อผ้าไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็มีกระจกเต็มตัว คือสิ่งที่ชอบที่สุดคือกระจกเต็มตัว
กระจกเต็มตัวก่อนออกจากห้อง
ใช่
อืม
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ประเด็นคือตรงเนี้ย
อ่ามีหน้าต่าง
ลมมันดีมากด้วยความที่ประเทศเนี่ยมันไม่มีแอร์
อืม อืม
หนูงงมาก
ใช่ใช่
แต่ว่ามันมีหน้าต่างให้สองบาน เออ มันก็เลยอากาศถ่ายเทดีแล้วเย็น
เย็นใช่ไหมอืม
นี่ก็มีถังขยะให้แยกค่ะสามอันแล้วก็มีครัว มีตู้เย็นเล็กๆ มีเครื่องปิ้งขนมปัง กาต้มน้ำร้อน
อืม
แล้วก็ทำอาหารได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้
อ่าเดี๋ยวพี่ขอแอบเปิดตู้เย็นหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเปิดเลย
มีความลับอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มีมีแต่ของกินล้วน
อืมโอ้ยดีมีตู้เย็นให้ด้วย
ๆเป็น ใช่ค่ะ ส่วนอันเนี้ยเหมือนเขาก็จะมาเหมือนทุกอาทิตย์อะเขาจะมาเปลี่ยนผ้าปูให้ค่ะ อันนี้แล้วก็เออเก็บผ้าปูให้เรียบร้อยพอเขาก็จะมาเปลี่ยนผ้านวมเปลี่ยนอะไรให้
อืม อ๋อเขาเปลี่ยนให้ทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนที่แรกเป็นสีขาวตอนหนูเข้ามาในห้องหนูตกใจมากหนูหนูก็เลยใช่มันเปลี่ยนสีหนูก็งง
มันเปลี่ยนสี เออ
อะไรหนูเข้าห้องผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะแบบเห็นวิวว่ามี bus stop ตรงนู้น
อ่า
คือมีแบบ bus stop เยอะมากเลยค่ะตรงนี้
อืม
คือมันดีมากๆแบบถ้าหนูจะเดินทางไปลอนดอนหนูก็แค่เดินจากตรงนี้ไป
ใช
train station
่ ใช่ไหมจากนี้ไปลอนดอนนานเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ ชั่วโมงหนึ่งค่ะแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อไปมาแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาแล้วกี่รอบเนี่ย
เพิ่งไปมารอบเดียวเดี๋ยววันศุกร์ว่าจะไปอีก
นะ
อันนี้ก็คือโต๊ะโต๊ะทำงานก็คือมันใหญ่มาก
อืม
ตอนแรกหนูไม่ได้คาดหวังว่ามันจะแบบ
มันจะขนาดนี้มันจะเต็ม full option อืม
ใหญ่ขนาดนี้ ใช่ หนูคิดว่ามันจะแบบเออโต๊ะแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็อีก็คือดีมาก แล้วก็มีชั้นเก็บของให้สามอันอะไรอย่างนี้
อืม อืม เออดี
นี่แหละค่ะ
ดีมากจริง
อยากดูห้องน้ำไหมคะ
อยากดูอยากดู
เออจริงห้องน้ำมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นห้องน้ำอ่ะคือหนูชอบที่ว่ามันมีแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้ง
แห้งอืม
คือมันจะแบบว่า
โชว์เลยโชว์เลย
แบบมีประตูมีอะไรอย่างงี้ปิดให้
อืม
เออมันก็เลยดีใช่คือก็จะมีฝักบัวมีอะไรอย่าง
อื ม เออสำหรับแบบบางคนที่ไม่ชอบแบบให้พื้นเปียกเนาะอืม
นี้ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบมีน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรปกติเลย
อืม ครบเลยอืม
ใช่ครบเลย
เฮ้ยโอเคดีมาก happy เนาะ
happy มากค่ะคือตอนแรกไม่ได้คิดไว้ขนาดนี้ตอนเข้ามาเนี่ยคือแบบมาอีกถ้ามีโอกาสคือหนูมาอีกแน่นอนคือรู้สึกว่าแบบมันสวยอะไรอย่างนี้หนูชอบนะหนูชอบเมืองนี้
มาอีกไหม อืม อ่า อืมโอเคแล้วกับโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง
กับโรงเรียนคือเพื่อนแบบมันมีหลายหลายชาติมากแล้วก็คนไทยก็คือแบบเยอะแต่ว่ามันมันดีที่มันมีคนไทยนะคือเหมือนแบบว่าเราก็ได้คุยกันในภาษาเดียวกันวัฒนธรรมเดียวกันมันเข้าใจกันอะไรอย่างงี้คือต่อให้เราแบบพูดภาษาแบบไม่ได้เก่งมากแต่ว่ามันอยู่ที่นี่ได้สบายอยู่แล้วอะถ้าเราพูดได้แบบอาจจะไม่ได้
อืม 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 อืม
fluent อะแต่ว่าพูดได้ก็คือใช้ชีวิตได้ใช่เข้าใจได้อะไรอย่างงี้
อืม ก็สามารถอยู่ได้อืมโอเคเป็นเมืองแบบชิลเนาะ Cambridge
หนูรู้สึกหนูชอบ Cambridge มากกว่าลอนดอนเพราะว่าตอนที่หนูไปลอนดอนมันแบบมันหนาแน่นมาก
อืม
มันแบบ crowd แบบคนเยอะไปหมดแบบจะโดนล้วงกระเป๋าตอนไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่
อืม อืม
Cambridge อะคือเราเดินแบบสองทุ่มเดินกลับบ้านมันยังสว่างอยู่เลยอะโดยเฉพาะช่วง summer เนาะ
อ่า อืม
เออมันก็เลยเออรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างนี้แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็บางทีก็เออเออเดินไม่เป็นเหมือนกันก็มี
อืม แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
คือตอนนี้มาครึ่งเดือนแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่มาปีหนึ่งใช่ค่ะ
อืม โอเคชึม เดี๋ยวเราตามน้องแฟรี่
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหมด
นั่นก็คือ
มันคือคีย์การ์ดที่เอาไว้เข้าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ
คีย์การ์ด อืม
ห้องทิ้งขยะห้องซักผ้า
อืมอืม
นะคะจะจะไปห้องซักผ้าไหมคะ
อ๋อห้องซักผ้าก็ต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหมไปไปดูห้องซักผ้ากันค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอยู่ได้ค่ะได้
นี่ชั้นลบหนึ่งค่ะ
อันใช่อันนี้ก็จะเป็นห้องทิ้งขยะซึ่งตอนนี้น่าจะมีคนอยู่
อ่า
แล้วก็แตะคีย์การ์ดเข้าอันนี้ทุกครั้ง
อืมใช้แต่คีย์การ์ดเข้า
เสร็จแล้ววิธีที่เนี่ยมันจะค่อนข้างต่างจากไทยคือมันจะไม่ใช่แบบเปิดแล้วก็ซักได้เลยคือมันทุกอย่างมันจะเทคโนโลยีหมดเลยวิธีทำก็คือดาวน์โหลดแอปบาบาบา
อืม อืม อ๋อ
แล้วก็วิธีที่สองคือใช้เงินสดแล้วก็ได้บัตรออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาติดตรงนี้
อืม
ที่เนี่ยจะมีเครื่องซักผ้าสองเครื่องแล้วก็มีเครื่องอบสองเครื่อง
อืม อืม
ก็ต้องมาลุ้นเอาว่าวันไหนว่างไม่ว่าง
อืม อ๋อมีทั้งหมดแค่สี่อย่างละสอง
ใช่คือมันแค่อย่างละสองแต่ว่ามันไม่ได้แบบคนที่เนี่ยไม่ได้หนาแน่นขนาดว่าซักไม่ได้อะ
อืม เออแต่ดีอะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ใช่แล้วก็มีกล้องวงจรปิดไม่ต้องกลัวเสื้อผ้าหายค่ะ
อืมเออจริงอันนี้คือดี
จริง อันนี้ดีอันนี้ดีมากแล้วหนูชอบ
อืม
คือมันแบบมันมีความปลอดภัยอะตรงเนี้ยเวลากดออกก็แค่กดปุ่มสีเขียว
อืม
คือที่เนี้ยค่อนข้างมีแบบความปลอดภัยสูงนิดนึง
อืม
แล้วก็แบบไม่ค่อยเห็นคนที่แบบว่าแปลกหน้าเข้ามาได้นะแบบมีแต่แบบคนที่เหมือนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมระบบมันดีมาก
ใช่
นี่เป็นแค่ภาพบรรยากาศความสนุกแบบน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศ ติดต่อพี่ๆเจนตามช่องทางนี้ได้เลย แล้วมาเจอกันนะคะ